ราคาขายแค่แปดล้านแปดแสนบาทเท่านั้นครับท่าน สวัสดีครับ วันนี้ผมช้าง home lover พาท่านมาชมตึก หัวมุมที่โชคชัยสี่ ซอย แปดสิบสอง ลาดพร้าวนะครับ เป็นตึกหัวมุมนะครับผม สี่ชั้นครึ่ง ถ้าไปทางนู้นก็ไปทางวังวังหินได้ ถ้าไปทางด้านเส้นนี้นะครับ ก็จะไปออกทางด้านลาดพร้าวได้ สามารถไปออกถนนเลียบด่วนรามอินทราใกล้ๆ ใกล้เซ็นทรัลอีสต์วิว ผมจะพาท่านไปชมภายในตึกกันเลยนะครับ เดินไปเรื่อยๆ ชมบรรยากาศรอบๆอาคารพาณิชย์แห่งนี้นะครับสำหรับผมเนี่ย ผมมองว่าสามารถลงทุนได้อย่างดีมากเลยนะครับ สามารถทำคลินิกเสริมความงาม ร้านอาหาร โชว์รูม เหมาะเลยทีเดียว เดี๋ยวนี้เขาก็ทำสต็อกของออนไลน์กันด้วยนะครับ ที่หน้าประตูอ๋อมีป้ายของ Home Lover ซึ่งเป็นศูนย์รับฝากขายบ้านนะครับ มาเดี๋ยวชมด้านในกันเลยนะครับ ด้านล่างก็สมัยก่อนที่นี่ทำผับเอาไว้ชื่อเฮโลสารพา ใครที่อยู่ในยุคนั้นก็คงจะจำได้ สนุกสนานกันบนชั้นลอยนี่เลย เต้นขย่มกันเข้าไป กระโดดกันเข้าไป ชั้นล่างเนี่ยหน้ากว้างมันจะเหมือนสองคูหานะครับ แล้วก็จะหดแคบลงมานิดหน่อยในบริเวณด้านหลังครัวฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนี่คือด้านหลังครัว ตรงนี้ถ้าท่านที่สนใจซื้อไม่ได้ใช้ประโยชน์ก็ทำเป็นที่จอดรถได้นะฮะ ก็ตีกำแพงไปปรับปรุงหน่อย นะครับบรรยากาศ ด้านชั้นหนึ่ง ก็ตึกก็ไม่ได้ปรับปรุงอะไรนะครับ เพราะเน้นขายตึกเน้นทำเล มันเป็นหัวมุม นะฮะตรงนี้จะเป็นกระจกนะครับ ด้านหน้า แล้วผมเดินขึ้นไปบนชั้นสองเออชั้นลอยก่อน ชั้นลอยนะฮะนี่ชั้นลอย มุมมองจากทางชั้นลอย อ่ะไปยาวๆกันเลยครับผมจะไม่ตัดวิดีโอนะฮะให้ชมมันยาวๆไปเลย ขึ้นไปเลยชั้นสอง นี่ที่เห็นก็พวกสายไฟฮะ มันเก่าแล้ว ก็ช่างที่มาทำไฟเขาก็ช่วยกรุณาลอกออกให้นะฮะแล้วเอาทองเหลืองไปขายเรียบร้อยแล้วมั้ง ไปขึ้นไปที่ชั้นสองกัน อ่าชั้นสองก็เริ่มสว่างขึ้นหน่อยแล้วเพราะว่ามีกระจกนะฮะมองออกไปเห็นมุม ถนนได้ วันนี้แดดก็ค่อนข้างดีใช่ แดดแรงดีจังเลยประเทศไทย อ่าโอเคไหมชัดเจนไหม นี่วิวด้านบนนะฮะ เนี่ยด้านในก็จอดรถได้นะด้านข้างตึกของเราก็จอดรถได้ นะครับนี่มองไป ด้านนี้ก็จะไปออกถนนลาดพร้าว ฝั่งนี้ก็จะไปออกถนน วังหินนี่ฝั่งนี้ ไปไปต่อครับ ไปต่อที่ชั้นสามกันเลย ด้านหลังนี่ก็จะเป็นบ้านคนนะฮะ นี่รู้สึกจะเป็น อะไรนะอพาร์ตเมนต์หรือว่าที่เก็บ เก็บรถนะฮะที่จอดรถ เอาไปดูข้างบนกัน ชั้นสามนี่ก็ต้องโล่งเลยนะ ไม่มีข้าวของอะไรเก็บไว้ พื้นกระเบื้องเดิมนะฮะ ก็เหมือนเดิมฮะเรามาที่มุม หน้าต่างก็จะเห็นวิว แบบนี้นะครับ วิวแบบนี้เหมือนเดิมสูงขึ้น ตรงตรงข้ามเขาก็ทำเหมือนเป็น นวดสปานะฮะแล้วก็ร้านกาแฟ เอาไปไปดูชั้นสี่กัน เดี๋ยวหันหลังดูก่อน นี่คือชั้นสาม เอาไปชั้นสี่กันนะครับ นี่ก็คือชั้นสี่ก็โล่งๆเหมือนกัน อ่าโล่งๆนะครับ ไม่มีดาดฟ้านะครับ แต่ว่าหลังคาข้างบนเนี่ย ด้านด้านบนตึกเนี่ยด้านบน ด้านบนเนี่ยนะฮะ ได้ต่อหลังคาเอาไว้ นะครับมูลค่า สองแสน กว่าบาท เพื่อคลุมข้างบนเอาไว้ไม่ให้ร้อน แล้วก็ไม่ให้มีน้ำซึมเข้ามาที่ตึก ได้ต่อเติมเรียบร้อยแล้วนะครับหลังคาใหญ่ครอบคลุมทั้งทั้งหมดทั้งชั้นนะ เนี่ยครับ มุมเดิมแต่ว่าสูงขึ้นนี่คือชั้นสี่ ชั้นสี่จะมีชั้นสี่มีห้องน้ำนะครับข้างบน ชั้นสี่มีห้องน้ำ ครับแล้วก็เอ่อ มันจะมีบันไดคล้ายๆบันไดบันไดลิงบันไดหนีไฟเนี่ย ช่างเขาจะขึ้นไปต่อเติมหลังคาข้างบนจากบันไดนี้นะฮะ บันไดเนี่ย ขึ้นไปได้ เดี๋ยวชมบรรยากาศรอบๆด้านหลังอาคารนี้นะครับ นะครับตรงนี้จะเป็นเหมือนเอ่อเป็นห้องเช่าแล้วก็จอดรถนะฮะ ด้านในก็จะเป็นพวกบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสองชั้น เป็นซอยตันนะฮะสงบสงบเงียบๆ โอเคนะครับ เอามา มาเริ่ม วางมัดจำกันเลยกันแล้วกันนะครับ <laughs> ก็โทรมาที่ผมได้นะครับช้าง ศูนย์ แปด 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 หก หนึ่ง เจ็ด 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 ครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูงครับที่ให้ความสนใจ
ราคาขายแค่ แปดล้านแปดแสนบาทเท่านั้นครับท่าน